นี่ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูบ่อบุรีรัมย์ผมนะว่าผมเจออะไรนะครับ <coughs> เมื่อวานเนี่ย วันก่อนนี่ผมเปลี่ยนน้ำบ่อนี้ไปนะของบุรีรัมย์ผมไปนะครับบ่อนี้ เพราะอะไรถึงเปลี่ยนนะครับเพราะคัดปลานะครับคัดให้ลูกค้านะครับแล้วก็คัดขึ้นถังด้วยแล้วก็เจอวอร์ดนะครับวอร์ดมีไข่นะครับก็เลย จับออกนั่นแหละก็เลยคัดออกไปเลยนะตัวไหนตัวผู้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบ่อสองผมนะบ่อแรกที่ผมขายเยอะๆเนี่ยจะเป็นบ่อนี้นะครับ ก็บ่อนี้ก็จะเป็นปนมาตัวสองตัวนะครับ พอมาดูบ่อนี้นะครับ ปลาจะออกไปเยอะนะครับปลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับพอปลาเหลือไม่เยอะนะครับเรา ดูไม่ดีนะครับเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ย นะครับผมบอดนะครับผมไข่ด้วยนะครับไข่เต็มเลยนะ ก็ผมลองไปแหวกดูแล้วนะครับมีตัวผู้อยู่ประมาณเหมือน2ตัวนะที่เห็นตัวเขียวๆนะครับ ก็ได้ย้ายอีกแล้วนะครับ ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้มันไข่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะย้ายออกครับคือย้ายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือมันไม่ควรจะมาไข่ในบ่อนี้นะครับ แล้วก็มันเริ่มมีการ หวงถิ่นแล้วนะนี่มีตัวหนึ่งตัวนี้น่าสวย ตัวนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็ลงฟอร์มได้นะไซส์อย่างนี้ลงฟอร์มได้ โอเคครับผมเดี๋ยว ผมจะย้ายออกแล้วกันนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมอันนี้ผมช้อนใต้บอร์ดมาเลยนะ ก็คือไม่ให้บอร์ดมันแตกนะผมก็ ไหนๆก็รัดแล้วนะ ก็ให้มัน เลี้ยงต่อไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาใส่ ขันเราเทไปเลยก็ได้นะ เทเบาๆนะครับอย่าให้บอร์ดแตก นะติด โอเคนะครับผม เทสไลด์นิดหน่อยนะครับเราก็ให้มันเลี้ยงไปเลยนะครับไหนๆก็รัดแล้วนะ สงสารมันนะก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ให้เลี้ยงไปเลยนะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้